ฟอเรสท์พาทัวร์
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
วันนี้ฟอเรสท์พาทัวร์พามาเที่ยวที่ไหนคะ
ไปทูทูทรี
ไปชูชูทรีนค่ะ วันนี้น้องฟอเรสต์นะคะ อยู่ที่ Phoenix Adventure นะคะ ที่นี่นะคะก็จะมีเป็นพวกอ่ะเครื่องเล่น Adventure ต่างๆนะคะ รวมถึงมีการนั่งรถไฟรอบสถานที่นะคะ เพื่อชมธรรมชาติเนาะไอ้พวก Adventure ก็จะมีทั้งแบบพวกปีนป่ายแล้วก็ อ่าเหมือนเป็นเล่นตามฐานตามด่านต่างๆอะนะคะ เดี๋ยวจะมีอ่ะที่พี่พนักงานเขา อ่าอธิบายให้ฟังนะคะ วันนี้พาฟอเรสต์มานั่งรถไฟที่ไหนนะคะ Phoenix Adventure เชียงใหม่นะคะ
ฟีนิกซ์คือนกนี่ปะ
ใช่ เดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วซื้อบัตรกันนะคะ
นั่งรถไฟได้ค่ะตั๋วผู้ใหญ่คนละเก้าสิบบาทนะคะ น้องกี่ขวบนะคะ อ๋อขออนุญาตคิดราคาเด็ก หกสิบบาทนะคะ เป็น สองร้อยสี่สิบบาทค่ะ
โอเค
โปรแกรม zipline
ค่ะ
สองแพ็กเกจนะคะ
ค่ะ
แพ็กเกจ A สิบฐาน แล้วก็แพ็กเกจ B ยี่สิบสี่ ฐาน แพ็กเกจ A เจ็ดร้อย บาทต่อหนึ่งท่านนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ออฟฟิศสตาร์ทหมายเลขหนึ่งสิ้นสุดที่หมายเลขสิบของโปรแกรมแพ็กเกจ A นะคะ
ค่ะ
ใช้เวลาเล่นประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ หลังจากเล่นเสร็จเนี่ยรถไฟนั่งเอ่อรับลูกค้ากลับออกมานั่งเป็นตัวกลับมาที่นี่ออฟฟิศเหมือนเดิม
ค่ะ รถไฟรับกลับมาค่ะ
ส่วนโปรแกรม ยี่สิบสี่ ฐานจุดสตาร์ทหมายเลขหนึ่งเหมือนกันเลย
เหมือนกันค่ะ
ก็เล่นทั้งหมดเลยค่ะ สิ้นสุดตรงข้างๆค่ะ
อืม
ด้านสุดท้าย แล้วก็ตั๋วรถไฟก็เป็นตั๋วนั่งไปกลับ
ค่ะ
ใช้เวลาเล่นประมาณ สี่สิบ นาทีค่ะ
อันนี้เป็นพวกฐาน
หนึ่งพันห้าร้อยบาท
Adventure ใช่
ใช่ค่ะ zipline
A A นี่คือใช้เวลา ยี่สิบ นาที
ใช่
ค่ะ
โปรแกรม
B
B ประมาณ สี่สิบห้า นาที
สี่สิบห้านาที
แล้วแต่จำนวนคนอีกทีค่ะ ถ้าคนเยอะก็เวลาเพิ่มขึ้นนะคะ
แต่อัน
แต่ว่าห้าขวบขึ้นไปนะคะ
นี้ก็ อ่าฮะ อ่าอันนี้สำหรับห้าขวบขึ้นไปค่ะ
ส่วนโปรแกรม High Rope Course แปดขวบขึ้นไปค่ะ จะเน้นปีนป่ายแล้วก็เดินมากกว่า จะใช้จะใช้แรงเยอะหน่อยค่ะ
อืม
High Rope Course ก็จะอยู่
เหมือน Adventure นะคะ เป็นเป็นฐานสลิงลักษณะนี้
ส่วน zipline เนี่ยจะสตาร์ทด้านบนค่ะ
อ๋อค่ะ ก็คือการละเล่นมันจะมีสองประเภทนะคะ แบ่งเป็นแบบนี้เนาะ
High Rope Course ก็จะมีอยู่สามแพ็กเกจ ยี่สิบ ฐาน ยี่สิบห้า ฐาน แล้วก็ สี่สิบห้า ฐานเล่นทั้งหมดเลย
อืมตามนี้เลยนะคะรายละเอียด
สองพันห้าใช่
อืมค่ะ
ราคาทั้งหมดเนี่ยก็จะรวมตั๋วรถไฟเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
ที่เข้าไปคาเฟ่ด้านใน
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะตอนนี้ฟอเรสยังเด็กน้อยอยู่นะ วันนี้ก็เลยพาลูกเนี่ยมานั่งรถไฟชมธรรมชาตินะคะ เดี๋ยวไปชมกันว่าการนั่งรถไฟเนี่ยมันจะต้องผ่านอะไรยังไงบ้างนะคะในส่วนของการนั่งรถไฟเนี่ยผู้ใหญ่ เก้าสิบ บาท เด็ก หกสิบ บาทนะคะ รถไฟกำลังมาแล้ว เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศบนรถไฟกันจ้า สถานีรถไฟ Phoenix Adventure Train Station เดี๋ยวเราต้องนั่งรอรถไฟตรงนี้นะคะ รถไฟกำลังจะมารับพวกเราแล้ว เดี๋ยวไปชมกันนะคะว่า จะเป็นยังไง ฟาเลใส่ชุดฮิโนกิเหรอ ฟาเลใส่ชุดซ้ำต้องขออภัยนะคะ รถไฟมาแล้วค่ะ ฟาเลส
โอ้
ฟาเลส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 ลูก ฟาเลสฟาเลส
ระวังเดี๋ยวรถชนเขามีร่มให้เรา
ไปเลยค่ะ เดินไปเลยค่ะ
นั่งนี่ป่ะ
นั่งเลยค่ะ แดดร้อนหน่อยเขาจะมีร่มให้นะคะ
นี่ฟอเรสนั่งนี่ก่อนเร็วดิ นี่
ช่างแดด
ฟอเรสถือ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 ร่มด้วย
ฟอเรสกำลังจะขึ้นรถ
Let's go!
มีป่ะ
มีเป็นอะไรเด็กคะ แม่รถขี่รถไฟค่ะ
แม่เมื่อกี้เมื่อสักครู่นะคะ แม่มัวแต่ว่าซื้อตั๋วเสร็จแล้วเนาะก็ให้พนักงานเขาอธิบาย
Let's go!
นะคะว่าที่นี่มีอะไรบ้าง นะคะ จนแม่ลืมเอาตั๋วลงมาจนพี่พนักงานเขาต้องวิ่งขึ้นไปเอาตั๋วให้อีกทีหนึ่ง
ขึ้นไปให้ที
จ้า เดี๋ยวเราไปนั่งรถไฟกันค่ะ
ค่ะ
พอเราไปถึงปลายทางเราก็อยู่ที่คาเฟ่ เตรียมถ่ายข้างหลังนะ
เต็มขบวนเลยนะคะ มีนักท่องเที่ยวชาวจีนด้วยนะ เข้าอุโมงค์แล้ว ว้าว
Stop.
จะข้ามสะพานแล้ว ฟอเรสต์นู่นฟอเรสต์เรารถเราจะข้ามสะพานแล้วนะ โอเคว้าว
สนุกไหมคะ
หลบร่มได้ ฟอเรสต์ฟอเรสต์เอาร่มออกก่อนไหม ว้าวฟอเรสต์ อุโมงค์ แต่ฟอเรสต์ไปเล่นสไลเดอร์ไหมคะ ฟอเรสต์มีแกะด้วยนะ
อ่าตรงมุมนั้น ตรงมุมนั้นก็จะมีของเล่นสำหรับเด็กด้วยนะคะ เครื่องเล่นเด็กต่างๆนะ อยู่ตรงมุมนั้นนะคะ อันนี้น่าจะเป็นโซนคาเฟ่นะคะ Phoenix Coffee นะคะ เอ้ย ตรงนี้มีเครื่องเล่นต้องพาฟอเรสต์มาตรงนี้แล้วล่ะ
แกะด้วยนะฟอเรสต์ฟอเรสต์ ฟอเรสต์แกะ เอานี่ออกก่อนลูก ฟอเรสต์เห็น
ว้าว โอ้ยสไลเดอร์ เดี๋ยวมาเล่นกันไหมลูก โอเค
นี่ฟอเรสต์นี่นี่นี่อะไรอ่ะ นี่อะไรอ่ะฟอเรสต์
ไอ้เดี๋ยวพาฟอเรสต์มาเล่นนะคะ
นี่ไงลูกสไลเดอร์นี่ปะ โอ้มีปลาด้วย
ดูบรรยากาศนะคะ ชมวิว
โอ้ยโอ้ยจะทำอะไรอ่ะฟอเรสต์จะเข้าอุโมงค์นะ ฟอเรสต์ไม่ต้องไม่ต้องหมอบเลยฟอเรสต์จะหมอบ bye bye ไง bye bye ว้าว
Yes,
Finish.
Oh, do you want to play girl?
Umbrella, 자, this umbrella 여기다 놓으면 되는 거지?
Yeah!
พอเลยพอเลยบ๊ายบายยังคะลูกบ๊ายบายยัง
เดี๋ยวออกไปแล้วครับพี่
ไป อุ๊ย อุ๊ย ระวังตกนะคะ
ค่อยๆ slow down เอาไปเลย
ละ
มามี
จ๋า
ดูสิ
ว้าวเก่งจังเลย เก่งจังเลยค่ะ
ค่อยๆนะพอเลยจับให้ดีนะ ขาสั้น
พ่อขาสั่นเหรอ
เออ เนี่ยเนี่ย
Come on, come on, come on, go.
เอาไปอีก
ไปเลยไปได้ไหมคะลูก
ไปแบบพี่เขาอะ
อันนี้เขาไม่มีบันไดแล้วเขาให้ปีนปีนมา ไม่ต้องกลัวลูก
เอาไปเลย
Don't scare, let's go.
ไปได้ไปได้
Daddy can save for you. ไม่ต้อง
ไปเร็วไป
มันเป็นตาข่ายลูก
เอาเดินนำแล้วลูกเดี๋ยวพี่เขาตามมาข้างหลังแล้วนะ เอาไปได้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  เอาไป ไปได้ไปได้
เก่งแล้วเก่งแล้วเร็วมาเลย มือจับไว้ ก้าวขากว้างๆเห็นไหม daddy ตามมาอยู่ลูก
เอาไปนู่นนู่นนู่น โอเคไปได้ let's go let's go เลย let's go ได้อยู่ได้อยู่
ว้าว เร็วเร็ว
เอาเลย
อุ้ย
เอาเร็วเดินไปเลยนู่นนู่นพี่เขาตามมาแล้วนะ
เฮ้ยเร็ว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 
พี่เขาตามมาแล้วนะพี่เขาตามมาแล้วนะ
อึ๊บเย้
โอเค อ่ามีคนมาแล้ว คนเยอะ
ว้าว
อ่ะมา
มานี่ไหมคะ แล้วแม่แม่ไม่ได้จับแบบจะจะจะล้มไหม เกือบไปอ่ะถอยนะดิถอยนะดิ
อ่าไปทางนี้เดินทางนี้ลูก
ไปต่อค่ะ
นู่นฟอเรสไปขึ้นสะพานนู่นไหม
บรรยากาศก็ค่อนข้างร้อนนิดนึงนะคะฟอเรสก็สนุกนะคะ กำลังเดินมาเล่นอีตรง playground อีกที่หนึ่งนะคะ
มีแกะด้วยนะมี sheep
มี sheep ด้วยนะ
อ่าฟอเรสขึ้นนี่ไหมคะ
ไปเดี๋ยวไปชมฟอเรสเล่นดีกว่า
มาเดี๋ยวพ่ออุ้มให้เอาเนี่ยครับ
ตรงโซนนี้นะคะ ที่เราเห็นตอนที่เราอ่านั่งรถไฟมานะคะ ก็จะมีพวกชิงช้านะ มีอุโมงค์นะ ของเล่นเด็กเขาค่อนข้างมาตรฐานแล้วก็แข็งแรงนะคะ
เดี๋ยว
ส่วนตรงมุมนู้นนะเดี๋ยวพาฟอเรสไป อ่า ก็จะมีรถนะให้เข็นผ่านรางอย่างนี้ก็โอเคนะ ให้ daddy เข็นให้เหนื่อยไปเลยจ้า
อ่ามา
แล้วก็มีแกะด้วย เอาล่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยวเราไปดูตรงนั้นกัน แต่ตอนนี้ฟอเรส
เฮ้ย
สนุกกับชิงช้าไปก่อนนะจ๊ะ
เฮ้ย
<laughs>
เอาเร็วๆสู้ๆ
เอาแล้วเราผจญภัยลูกเรา adventure ไง
ไปไปด่านโน้นเจ๊
ไม่เห็นกรีดการ์ดเท่าตอนที่ไม่ได้อัดเลย
ไม่ไปปีนนั้นเหรอ
เออไปถึงแล้ว
ต้องขึ้น
เอาเร็วเอาเร็วเร็วเร็วจะถึงแล้ว
ฮึบ เย้
ฟอเรสจะเดินขับบอก
โดนค่ะ
จะเดินวิบากค่ะคุณผู้ชม บอกสิ
โอเค
อ้าว
คุณผู้ชมเป็นกำลังใจให้ฟอเรสด้วยนะคะ
โอเคค่ะยัมมี่
ย้ำ
เฮ้ย ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน slow down ดิ
ไม่เหมือนเมื่อกี้เลย เมื่อกี้ขาสั่นใช่
เอ้า ค่อยๆนะ เดี๋ยวฟอเรสไปไต่ที่บ้านได้เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อทำให้ไต่เอาไหม ดูทาง เฮ้ย อือ ทำไมต้องมีเสียงเอี้ยงเอี้ยง
คนคราง คนครางตลอดเวลา
ฟอเรสต้องใช้วิชาฟอเรสที่ขย่งมาสิลูกเอาค่อยๆ โอ้โห
อุ้ย
เอามาดิ ก็ดูทางดูทาง ดูทางสิลูก
โวยวายเก่งแล้วด้วยนะ
อ้าวจำเลย จำ จำ โอ้ไม่จำมา
นะ ไป อุ๊ยฟอเรสตัวอะไรน่ะเฮ้ย เฮ้ย เขาเรียกฟอเรสเหรอ ฟอเรสนั่งคาไหม นั่งคาไหมคะ
ค่ะ
ไป ไปนั่งเลย ให้ daddy เข็นให้ What is it?
อาชีพ
A sheep.
ไปสิ ไม่ไปหาดาดีอะ ไปเร็ว ดาดีรอเข็นรถให้ลูกอยู่น่ะ
สิบ No.
เขาไม่ได้มาหาลูก เขามาหา เขามาหาพี่น้องเขาอันน่าสะกิดสะกิดกันด้วย
No.
ห้ามแกล้งกันนะบอกสิ
ห้ามแกล้งกันนะ
อ่า แกล้งกันไม่ได้นะ ไปไปเลยขึ้นรถเลย Let's go
ขับเคลื่อนได้แรงคน
เอาสักร้อยรอบลูก ว้าว
นี่อะไรอ่ะ แกะเยี่ยว bye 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 มามีลูก
บ๊ายบาย
เอาอีกรอบเนาะ
เอาอีกสักสามสี่รอบห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ไปแล้ว
โอเค ไปยังคะ ไปเล่นสวิงไหมคะ
สวิงเขาเล่นอยู่
อ๋อเหรอ
นู่นสวิงนู่นก็ได้ ไปขึ้นสะพานไม่พอเลย
โอเค
เฮ้ย
เฮ้ย
เขาเรียกมามีอ่ะ
แม่เอ้ยเหรอ
ค่อยๆลูกค่อยๆเอาแม่จับมา
มาเลย มองมองทาง ผจญภัยไม่ไม่ไม่ใช่แนวไปเลยวะ
เออ
ไม่ลุยเลยอะ
ไม่เหมือนพ่อเลย
โอ้โหเป็นไงเป็นไง กี้ครับ
เดี๋ยวก็ฟาเรสอยู่ในห้องเอง
โอเค
ฟาเรสอยากอยู่ห้องเอ
แหม เข้าไปนั่งในอุโมงค์ก็ได้นะเนี่ย
ว้าว
เอออย่างนี้ได้อยู่เอ้ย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 
สไลเดอร์
นี่ไงสไลเดอร์ลงไปเลย สไลเดอร์เลย เอาไหมเดี๋ยวพ่อปั้นให้พ่อสร้างสะพานให้
เนี่ยพูดกับลูกไว้แล้วเดี๋ยวไม่ทำโดนนะ
สร้างไว้ที่บ้านนะไหม เอาเนี่ยสไลเดอร์ให้ดูที่สไลเดอร์
มันได้จริงเหรอ ว้าวเออ ชุด ชุดถลอกวะ
เอ้เราสร้างจากจาก
ไม่มอง
ต่อไปอีก
ระวังมดนะแม่แม่ปัดปัดปัดนี่ให้ให้นะ
อ๋อพี่มาอีกแล้วเหรอ พี่โหนสลิงเหรอคะ
เดี๋ยวต้องถ่าย
พี่โหสลิง
อ๋อ วางตกนะใช่ไหม
หลบพี่ครับ
ได้แล้วอ่ะ
ต้นกาแฟ นี่ก็ต้นกาแฟ มีพิซซ่า
อีกแล้ว
เอาพิซซ่า
พักยกค่ะ นั่งแอร์เย็นๆกินไอศครีมเรนโบว์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
กดถ่ายเองเลยเหรอคะ
มีอะไรดีคะ
คนเลยกิน rainbow ค่ะ ส่วน daddy daddy กินอะไรคะ
นาดีกิน
อเมริกาโน่ coffee ใช่ไหมลูก คนเล็กเก่งมากเลยนะคะ เมื่อตอนขามามีเกาหลีหรือญี่ปุ่นเนาะตอนแรกนึกว่าคนจีนไม่ใช่นะคะ เป็นคนญี่ปุ่น เขาคุยกับเฟเลสนะคะ ใช่ไหมลูก ก็ถาม how old are you?
Three years old.
Oh, I'm three years old เฟเลสก็ตอบใช่ไหมคะ แล้วเขาบอกว่าไง Wow, so cute ใช่ไหมเฟเลสก็บอกว่าไงคะ Thank you เก่งมากเลย น่าจะใกล้ง่วงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ นั่งทานอะไรกันสักนิดนึงนะคะ พอเลยกินไอศครีมนะคะ daddy กิน coffee แต่ว่าแม่เห็นพิซซ่าน่ากินแม่เลยลองสั่งพิซซ่ามา เดี๋ยวเรานั่งทานกันสักครู่แล้วก็ไปเล่นอะไรนิดๆหน่อยๆแล้วเราก็จะกลับกันแล้วนะจ๊ะทริปนี้เป็นทริปว่าฉุกละหุกเนาะคือไม่ได้ตั้งใจจะทำฟอเรสท์พาทัวร์ด้วยคือเหมือนว่าอยากจะพาลูกมาลองลองที่ใหม่แต่ดีเขาเขาเจอที่ใหม่นะคะ ก็เลยจะพามาลองเนาะแต่ว่าบรรยากาศแล้วก็มันโอเคแล้วพนักงานเขาแนะนำดีก็เลยอ่ะอ่ะอ่ะอัดเลย ก็เลยเป็นตามที่ ได้ทำไปทั้งหมดเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรากินกันก่อนนะคะ อ๋อ Daddy ก็พูดได้ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เมื่อกี้นะคะ Daddy เขาบอกว่าตั๋วรถไฟนะคะ ตั๋วรถไฟจะเป็นแบบนี้นะคะ คือพอเราซื้อตั๋วรถไฟปุ๊บเนี่ย เขาจะให้สิทธิ์นะคะ ส่วนลดสิบบาทนะคะ ซึ่งมาทานอ่าเป็นเครื่องดื่มที่คาเฟ่ได้นะคะ ก็คือจะลดเฉพาะเครื่องดื่มนะคะ อย่างไอศกรีมพิซซ่าเงี้ยไม่ลดเนาะ แต่จะลดพวกเป็นพวกอ่าชากาแฟอะไรอย่างงี้ค่ะ มีส่วนลดสิบบาทต่อหนึ่งแก้วนะจ๊ะ แบบนี้เลย พิซซ่าฮาวาเอียนฟาเลกินพิซซ่าไหมคะ
เอาเลยเอาเลยกิน
กินไปชอบค่ะ
โอเคค่ะ ซ้ำอีกรอบก่อนกลับนะคะ เด็กง่วงนอนแล้วล่ะ
บ๊ายบายเลยบ๊ายบายเลยบ๊ายบายแม่ก่อน
หัวหน้าคนไม่ง่วงนะคะ
หลับบนรถนี่ไหม
ไม่ง่วงเลยแม้แต่นิดเดียว
หลับบนรถมงไหม
เอเอ เราให้เราดิแกกแกว่งเอเอ
เอเอป่ะเอเอได้ป่ะ
เดี๋ยวเราก็จะใกล้จะกลับกันแล้วนะคะแต่ว่ารถไฟขบวนนี้น่าจะ
เนี่ยรถไฟเต็ม
ไม่ไม่ได้ ไม่ได้ เต็ม รอรอบหน้าเลยนะจ๊ะ สำหรับวันนี้นะคะ การท่องเที่ยวที่นี่ถือว่าโอเคเลยนะคะ ตรงนี้นะ เดี๋ยวเขาน่าจะปลูกต้นไม้นะ แล้ววิวมันก็น่าจะสวยระดับหนึ่งเลย นะคะ
ตอนนั้นนี้
อยากขึ้นรถไฟมันเต็มรออีกรอบหนึ่งรออีกแป๊บหนึ่งลูก
รออีกรอบ เราต้องรถไฟขบวนสุดท้าย
อ่า ตอนนี้เฟรก็รอขึ้นรถไฟกลับแล้วใช่ไหมคะลูก ใช่ไหมคะลูก
ใช่ค่ะ
อ่า รอรถไฟมารับเฟรอีกรอบหนึ่งนะคะ วันนี้เฟรสนุกไหมลูก
ใช่เรา
สนุกมากเลยเนาะ แต่ตอนนี้เฟรง่วงมากแล้วค่ะ ดูตาสิคะคุณผู้ชม
ไม่ได้ง่วงหรอก
อ๋อ ยังไม่ง่วงเลยเด้อ โอเค เดี๋ยวเราจะกลับกันแล้ว อุ๊ย ตอนนี้ฝนเริ่มโปรยปลายนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ อ่า โอเคนะคะ บรรยากาศโอเคนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวมีเครื่องเล่นมากมายนะคะ ถ้าสำหรับคนที่โตแล้วเนี่ย ก็จะมีของเล่นที่สนุกสนานแบบว่า Adventure มากเลยนะคะ แต่สำหรับเด็กก็คือโอเคละค่ะ บรรยากาศเนาะ โดยรวมแล้วก็คือมันเป็นธรรมชาตินะคะ มันมีวิวทิวทัศน์นะคะ แล้วก็มีเครื่องเล่นสำหรับเด็กเนี่ย ค่อนข้างพอสมควรเลยนะคะ อาหารก็อร่อย สำหรับวันนี้ก็โอเคค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราจะปิดคลิปกันตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องฟอเรสจะพาไปเที่ยวที่ไหนก็โปรดติดตามนะคะ รอบหน้าทริปหน้าเนี่ย อ่า เรามีแผนที่จะไปอีสานนะคะ อ่า ประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าทริปทัวร์อีสานของเราจะสนุกแค่ไหนนะคะ
ทัวร์น้ำโขง
เราจะทัวร์เลาะแม่น้ำโขงใช่ไหมพ่อ
ใช่
อ่า สำหรับ อี พี นี้ก็ชมบรรยากาศที่นี่ไปก่อนนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยังคะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดี สวัสดีค่ะคุณผู้ชมแล้วพบกันนะคะ See you
บ๊ายบาย
Bye.
กลับแล้วค่ะ บ๊ายบายยังคะลูก บ๊ายบาย บ๊ายบาย โอ้โห
แกมาสุขภาพ